จะพิสูจน์ว่านารกสวรรค์มีจริงหรือไม่อย่างไรดีครับจะพิสูจน์ได้อย่างไรมีพิสูจน์ได้ก็คือโ <c oughs> ยมต้องทำชันหนึ่งสองสามสี่ได้คือต้องสร้างทำมันเป็นเหตุเหมือนอย่างผมอยากจะสร้างจรวดได้ครับงั้นไปเรียนฟิสิกส์ก่อนไปต้องสร้างทำมันเป็นเหตุก่อนถูกต้องไหมถ้าคุณไม่สร้างเหตุตรงนี้แล้วคุณจะรู้ตรงนี้ได้ยังไงอย่างเนี้ย แล้วนรกสวรรค์นเนี่ยคืออะไรก็คือพบพบหนึ่งใช่ไหมนรกกัาเจชานเปรวิสัยคือพบพบคืออะไรคืออารมณ์นะคือที่ตั้งของวิญญาณวิญญาณไปรับรู้วิญญาณรับรู้อารมณ์มีไหมละ่ะทุกคนคุณรู้อารมณ์เลยไหมได้ ังนั้นคนคนนั้นต้องดูวิญญาณของตัวเองดูจิตของตัวเองเนี่ยกําลังพิสูจน์เนี่ยเนี่ยรูเจ้ากําลังพิสูจน์ให้ว่าภพมีจริงนะชาติมีจริงนะชาติเป็นอย่างนี้นะภพเป็นอย่างนี้นะวิญญาณเป็นอย่างนี้นะจากนั้นเนี่ยในภพหรืออารมณ์เนี่ยมีทั้งดีทั้งเลวใช่ไหมถ้าไปตั้งในอารมณ์พยาบาทนะเป็นไงอะเอาแค่ปัจจุบันเนี่ยเดือดร้อนมเนี่ยคนตายไปเท่าไหร่นะใช่ไหม พยาบาทไหมเปลี่ยนเบียนไหมใช่ไหม,มเนี่ยเกิดทุกข์หรือเกิดสุขเนี่ยเห็นนะแค่นี้ก็ชัดแล้วแล้วถ้าเธอกําลังจิตกําลังเกาะอารมณ์พยาบาทเนี่ยนะแล้วกายมันแตกทําลายตายไปเนี่ยเธอคิดว่าอารมณ์ที่เป็นพยาบาทเนี่ยมันจะสร้างเทวดาขึ้นปรากฏเหรอนี่ยมันจะสร้างมนุษย์ปรากฏเหรอ ก็เป็นเดรัชานนะเขี้ยวงอกเขางอกนะเนี่ยมันก็พอประเมินได้แล้วใช่ไหม,มแค่เวลาเราโกรธคนก็เนะยเขี้ยวงอกแล้วใช่ไหมแ <laughs> ทบจะกินไอ้อีกคนแล้วใช่ไหมมันก็เหมือนกันน,ะน่ะนะแล้วพอเราได้จดตุาชาญชาญที่สี น้อมจิตไปสู่ปุเพนิวาสานุสติยานจตุปปาตยานทีนี้แหละเห็นจริงแล้วพู้เจ้าถึงเห็นจริงไงท่านบอกว่าที่ท่านพยากรมันเนี่ยท่านไม่ได้จำใครมาพูดนะท่านไปเห็นมาเองเนี่ยมีที่ท่านตรัสไว้ด้วยบอกเรารู้เองแล้วบอกวิธีในการที่คนคนนั้นอยากจะเข้าไปรู้ด้วยว่าเธอต้องทํำยังไงถ้าอยากรู้เนี่ยละนิวรห้าสิ ละการพยาบาทเบียดเบียนแล้วเธอจะได้ปฐมฌานมีวิตกวิจารปิติสุขพอได้แล้วเธอลองละวิตกวิจารเธอจะได้ทุติยฌานเธอลองละปิตินะเธอจะได้จต,ดติยฌานเธอลองละสุขนะเธอจะได้จ,จตุตฌานพอถึงจตุตฌานเนี่ยพระองค์บอกเป็นจิตที่อ่อนโยนควรแกการงานสามารถแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นเอเนกเหมือนช่างทองที่ทําทองรูป,ปรพรรณ เผาทองพอดีปะพรมน้ำพอดีทองเนี่ยอ่อนโยนควรแก่การทำเป็นทองรูปพัณฑ์นะดังนั้นจิตที่เข้าถึงชาญนที่4เนี่ยเป็นจิตที่ควรแก่การงานหรือเปรียบเหมือนเนี่ยหม้อน้ำที่มีน้ำเต็มหม้อเธอยกหูหม้อเนี่ยเหวี่ยงไปทางทิศใดน้ำจะกระชกไปทางทิศนั้นเมื่อเธอน้อมจิตไปสู่ปุเพนิวาสานุสติญานเนี่ยเธอก็สามารถรู้ระลึกชาติ ในอดีตได้เป็นอเนกชาติอย่างเนี้ยก็ตามกำลังดังนั้นพู้เจ้าจะอธิบายหมดบอกหมดพู้เจ้าถามพรามณ์ที่เธอบูชาพรมอยู่เนี่ยเคยเห็นพรมไหมพราม์บอกไม่เคยแล้วอาจารย์ของเธอเคยเห็นไหมไม่เคยอาจารย์ของอาจารย์เคยเห็นไหมไม่เคยพู้เจ้าเลยบอกเนี่ยพวกตาบอดจุงตาบอดตาบอดเกาะแถวกันไอ้คนหน้าก็ตาบอดไอ้คนหลังก็ตาบอดบอดเกาะบอด เดินกันตกเหวตกลมไปเลยนะีุ่ทูเจ้าบอกท่านเนี่ยเห็นพรหมและรู้หนทางไปสู่ความเป็นพรหมด้วยเธอก็เป็นได้เป็นพรหมได้ไม่ต้องไปไหวหรอกเธอก็เคยเป็นมาแล้วเนี่ยนะเธอก็จเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสิเจริญเมตตาได้พรหมกายิกาอาภัสละนะกรุณาสุภกินหะมุติตาเวหาภะละอุเบกขา อายุเท่าไรหนึ่งกับสองกับสี่กับห้าร้อยกับรู้ไปถึงว่าพรมมเนี่ยอายุเท่าไหารเวหาภะละห้าร้อยกับตายแล้วไปไหนไปนรกต่อรู้จนจบหมดเลยอ่ะอธิบายละเอียดหมดเลยเนี่ยอืมเนี่ยคือความเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกในสิ่งที่ไม่ประกอบด้วยเหตุผลบอกทุกอย่างมีเหตุมีผลสมารา์เราอื่นเนี่ยพูดถึงนิพพานเหมือนกันดับเย็นดับเย็น แต่บอกขนทางไปไหมไม่บอกไม่มีใครบอกขนทางอย่างละเอียดละออกเป็นลําดับขั้นนะของพระเจ้าเราเนี่ยพูดขนทางด้วยพูดปลายทางด้วยพูดหมดครอบคลุมนะเป็นเหตุเป็นผลนะนี่คือความต่างกันนก็เป็นประมาณนี้นะก็สุดท้ายถ้าถามว่าจะทําใจไม่ให้โกรธคนที่เราเกลียดง่ายที่สุดด้วยวิธีใด วงเล็บบอกว่าแผ่เมตตาก็ทําแล้วแต่ไม่ดีขึ้นสําหรับการกระทําของเขาครับอยู่กับลมอนาปานสติแก้ได้ทุกเรื่องอยู่กับลมก็คือยมต้องมีปัญญาด้วยนะพอยมโกรธมาปุ๊บยมดึงกลับมาที่ลมยมเห็นอะไรเห็นอารมณ์โกรธไหมดับมันหลุดไปใหม่ก็จริงรู้ว่าอ๋ออารมณ์โกรธเกิดดึงกลับมาใหม่ดับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆวันหนึ่งยมจเจน,นะพอต่อไปโกรธขึ้นมาโอ้ยเดี๋ยวมันก็ดับเราก็ดึงมันไปดึงกันมาได้เกิดดับเกิดดับเกิดดับแพ้บ้างชนะบ้างแพ้บ้างชนะบ้าง,ๆๆๆางวันหนึ่งก็จะเห็นนะกี่รอบแล้วไม่มีอะไรจริงจังเลยของปลอมหมดนะ่ะพอโกรธข้างใหม่มาก็เฮ้ยเดี๋ยวก็ดับมันก็หมดราคาไปเรื่อยๆมันจะหมดราคาหมดราคาหมดราคา จนเห็นมากพอเห็นเป็นแสนครั้งล้านครั้งอยู่วะนิพพทาเบื่อหน่ายากา็จะโกรธมาหยจะโกรธแล้วเดี๋ยวก็ดับนะไม่มีราคาไม่มีอะไรแล้วนะสุขมาก็เท่านั้นทุกมาก็เท่านั้นก็เริ่มปล่อยวางการเห็นเกิดดับก็คืออย่างนี้ประโยชน์อย่างนี้การจะเห็นก็คือดึงจิตกลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลักอารมณ์อันเดียวที่เราตั้งไว้จิตมันไปสร้างอารมณ์ใดก็ตามดึงกลับมาดึงกลับมาปุ๊บเห็นดับทันทีเลย ผู้เจ้าบอกเวลาเธอละนันทีเธอจะเห็นนิโรธเวลามีนันทีเธอจะเห็นสมุทยัยพอเพลินไปจะเห็นเกิดพอละความเพลินจะเห็นดับสังเกตดีๆจะเห็นเกิดดับเกิดดับเฝ้าดูอยู่อย่างเนี้ยหลุดพ้นได้